มนจ, ال จะเดินเวลาจะเดินเแต่น้องมัน,นวอยวาย,ยพ่อไม่ยอมถ่ายมันตัมตน้ำเนี่ยก็จีรอยอยู่จะบันทีได้ไหมโดนบันะทีตูต้โดนโอยมู่วานไข่แดงน้องหมูวมในใน่วนไข่ดแดงม่ได้แช่นตูน้เออเตีรน้ำแต่บอกอยู่ว่าไม่ด้่ได้แช่นเลยใาน้ำยาเดิน้ำนี่มีน้าเลยใช่ดิเอาจริงๆ ใส่น้ำเนี่ยหยังไม่มีน้ำเอาละเ้ยยิ่งคิย่งเพิ่ย่งเพิ่งย่งเพิ่ไอางานยังไเสร็จอเลยทงานหน่อยใส่น้ำมันถือ้ายิงยเยี่ยงไปแล้วไปแล้วแล้วบแล้วนี่ไป้ใช้จดีเรลาจะใช้กล้องตัวนี้ได้ใช่โอ้โหคลอดยาใงี้ะ

thay luôn con thay luôn con, cái gì tui đi mẹ đi ngủ, mày đi lấy